สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คลิปชัดมาก เสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วย หนุ่มโพสต์ ช่วยส่งต่อด้วย คลิปวันเดียวกับที่แตงโมตกเรือ จากกรณีที่นักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่หลายคนยังให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก และสังคมนั้นต่างตั้งข้อสังเกตจากการจากไปในครั้งนี้ว่ามีเงื่อนงำหลายอย่าง และต่างก็มีความหวังว่าแตงโมจะได้รับความยุติธรรม หลังจากที่คุณแม่พนิดาแม่ของแตงโมนั้นได้ลุกขึ้นสู้อย่างจริงจัง เพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และล่าสุดแม่ก็เชื่อว่าไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุอย่างแน่นอน และล่าสุดนั้นได้มีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าคาวาเร่โดยมีการโพสต์ระบุว่าช่วยแชร์ต่อทีครับ คลิปนี้เป็นวันเดียวกันกับวันเกิดเหตุ ซึ่งเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่าคลิปนี้ถ่ายไว้ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาไม่เกิน ศูนย์นาฬิกา จำเวลาแน่ชัดไม่ได้ครับ แต่เป็นคืนเดียวกันกับคืนที่เกิดเหตุครับ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ